ก้อนที่ไม่มี sum ก็จะมี 2 a 2โอเคเนาะ x บวก2ทั้งหมดกำลัง0ได้1ไปแล้ว แล้วก็ก้อนนี้นะคะ เป็นบวก 2 a 0ส่วนก้อน sum ก็เขียนเป็นอันเดียวได้แล้ว n เท่ากับ1ถึง infinity สัมประสิทธิ์นะคะก็จะมี n บวก2 n บวก1 an บวก2ลบ an ลบ1แล้วก็บวก 2an ที่ดึง x บวก2กำลัง n ออก โอเค สมการนี้แหละค่ะ ทำให้เราได้ recurrent relation ก็จะเป็นอะไรคะ 2a 2บวก 2a 0ต้องเท่ากับ0และ n บวก2 n บวก1 an บวก2ลบ an ลบ1บวก 2a 2 2an นะคะ จะต้องเท่ากับ 0ไอ้สมการนี้ค่ะ มันมาจากไหน มันมาจากพจน์ที่ n เป็น 0 ทั้งคู่ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเมื่อ n เป็น 0 ส่วนความสัมพันธ์ก้อนหลังก็จะมาจาก n ที่เป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจัดรูปให้มันน่ารักกว่านี้นิดนึงนะคะ ดังนั้น เราจะได้อะไรคะ จากอันแรกตัวนี้ค่ะ 2a 2บวก 2a 0เท่ากับ 0 ก็แปลว่า a 2เท่ากับลบ a 0สำหรับ n ที่เป็น 0 และอีกความสัมพันธ์หนึ่งก็คือ an บวก2ตัวที่ไกลที่สุดเป็น an บวก2นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของ a ก่อนหน้าก็จะมีอะไรคะ ย้ายไป an ลบ1ลบ2 an หารด้วย n บวก2 n บวก1 n เท่ากับ1 2 3 ไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้แหละที่เราจะไปหาค่าของ a ต่างๆของเรา อย่าลืมนะที่เราต้องหามันมี a อะไรบ้าง a 0 a 1 a 2 a 3 a 4นะคะ ที่เราจะต้องหาให้เจอ เดี๋ยวเราไปแทนค่ากันเลย คราวนี้ที่ n เป็น0นะคะ เราก็จะมีความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วก็คือ a 2เท่ากับติดลบ a 0ดังนั้นเราก็เริ่มแทนที่ n เป็น1ได้เลย n เป็น 1 เราจะได้ a 3เท่ากับ n เป็น 1 ก็จะได้เป็น a อะไรคะ แทนลงไป a 0ใช่ไหม ลบ 2 a 1หารด้วย 3 คูณ 2 หรือเท่ากับ a 0หาร 3 คูณ 2 ลบกับ a 1ส่วน 3 นะคะ ส่วน n เท่ากับ 2 ก็จะได้ a อะไร a 4ใช่ไหม a 4ก็คือ a 1ลบ 2 a 2หารด้วย 4 คูณ 3 นะคะ ก็จะกลายเป็น a 1หารด้วย 4 คูณ 3 ลบ a 2 a 2หารด้วย 4 คูณ 3 ถ้ามันไม่สามารถจัดแพทเทิร์นอะไรกันได้ เราก็เขียนเป็น a 0ส่วน 6 ลบ a 3ลบ a 1ส่วน 3 แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น 12 ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็คือลบ a 2ส่วน 6 นั่นเอง a 2เรารู้แล้วค่ะว่า a 2คือลบ a 0เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียน a 4ได้ใหม่เป็น a 1ส่วน 12 บวกกับ a 0ส่วน 6 นั่นเอง เราหาแค่ถึง a 4ก็เพียงพอแล้ว จริงป่ะ เพราะว่า y ของเรามันคือ summation a n x บวก 2 ยกกำลัง n n เท่ากับ 0 ถึง infinity ซึ่งเราก็ต้องแทนค่า a 0ลงไป a 1 x บวก 2 ลงไป แล้วก็ a 2 a 2มันคืออะไรนะ มันคือลบ a 0ก็กลายเป็นลบ a 0 x บวก 2 กำลัง 2 ใช่ไหมคะ a 2คือลบ a 0แล้วก็ a 3 a 3ก็คือ a 0ส่วน 6 ลบ a 1ส่วน 3 x บวก 2 กำลัง 3 แล้วก็ครูขอบวกตรงนี้นะคะ a 4ก็คือ a 1ส่วน 12 บวก a 0ส่วน 6 x บวก 2 กำลัง 4 แล้วก็บวกจุดจุดจุดนะคะบวกต่อไปเรื่อยๆในทำนองเดียวกัน แต่ว่าเราจะต้องแสดงให้เขาเห็นทั้งหมดกี่ตัวถึง x กำลัง 4 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูเขียนนิดนึง จุด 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 อันนี้ไปต่อนี้เนาะ ก็จะเป็นคำตอบแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ เราสามารถที่จะจัดกลุ่มเอา a 0พจน์ a 0ไว้กับ a 0ก็ได้ แล้วก็ a 1ไว้กับ a 1ก็ได้นะคะ ให้มันสวยงามมากกว่านี้ หรือจะตอบแค่นี้ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ choice เนาะ ถ้าเกิดเป็นข้อสอบ choice ก็ต้องดูจัดรูปให้มันตรงตามที่ ครูจัดนะคะ 4.9 นะคะ ให้หาผลเฉลยแบบอนุกรมของสมการตัวนี้นะคะ สังเกตว่าสมการนี้เป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ 2 แล้วก็ มีสัมประสิทธิ์เป็นตัวแปรเห็นไหมคะ โดยที่เรากำลังจะหา ผลเฉลยที่เป็นอนุกรมรอบจุด x เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็ให้แสดง ถึง x ลบ x 0ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้นตอนนี้ x ของเราก็คือ เท่ากับ x 0ที่เป็น 0 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่า x เท่ากับ 0 นี้เป็น ordinary point แล้วหรือยังนะคะ จากสมการ x กำลัง2บวก1 y double prime ลบ 4x y prime บวก 6y เท่ากับ 0 ครูก็จะเขียนเป็น standard form ก่อน เพื่อเช็คนะคะว่า x เท่ากับ 0 ตัวนี้เป็น ordinary point แล้วหรือยังนะคะ ก็จะกลายไปเป็น y double prime ลบ 4x หารด้วย x กำลัง2บวก1 y prime บวก 6 ส่วน x กำลัง2บวก1 y เท่ากับ 0 งั้น px ของเราก็คือ ลบ 4x หารด้วย x กำลัง2บวก1และ6 qx ของเราก็คือ 6 หารด้วย x กำลัง2บวก1ทั้งสองอันนี้ analytic ที่ไหน x เท่ากับ 0 ถูกไหมคะ x เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นนะคะ ดังนั้น x เท่ากับ 0 ก็คือ ordinary point ทำให้เรา รู้เลยว่า ผลเฉลยจะอยู่ในหน้าตาเป็น summation a n x ลบ x 0ยกกำลัง n n เท่ากับ 0 ถึง infinity เอา x 0มาแทน นะคะที่เท่ากับ 0 ได้เลย เพราะว่าเช็คแล้วนะคะเป็น ordinary point ก็จะกลายเป็นว่า Solution ของเราก็จะหน้าตาเป็น an x กำลัง n นั่นเอง คราวนี้เราก็จะเอา y ของเรากลับไปแทนในโจทย์นะคะ โจทย์ของเราต้องการ y prime แล้วก็ y double prime ด้วย ถูกไหม ก็เลยต้องไป diff ก่อนนะคะ ได้ y มาแล้วก็ไป diff เป็น y prime ก็จะเป็น summation n a n x กำลัง n ลบ1อันนี้ diff บ่อยแล้ว y double prime ก็เป็น summation n n ลบ1 a n x กำลัง n ลบ2 n เท่ากับ 2 ถึง infinity เพราะฉะนั้นเอากลับเข้าไปแทนในโจทย์นะคะ จาก x กำลัง2บวก1 y double prime ลบ 4x y prime บวก 6y เท่ากับ 0 เราก็จะได้อะไร x กำลัง2บวก1 y double prime เอามาแทน sum ลบ 4x y prime ก็คือ sum เอา y prime มาแทน แล้วก็บวก 6y y ก็คือ sum a n x กำลัง n มีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็ตรวจเช็คค่ะว่าเราแทนถูกจริงหรือเปล่านะคะ มีตรงไหนผิดไหม เพราะว่าถ้าเกิดผิดปุ๊บนะคะ จะส่งผลให้มันผิดตามไปด้วย คราวนี้เราก็จะทำการจัดรูปแล้วค่ะ ขยะเยอะเลยตอนนี้ เอาขยะใส่เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อให้เราเอาซัมมารวมกันได้ เพราะฉะนั้นก้อนแรกต้องเอา x กำลัง2บวก1นะคะ ใส่เข้าไปก็คือการกระจาย x กำลัง2เข้าไป การกระจาย 1 เข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นก้อนแรกครูจะออกมาทั้งหมด2 sum ด้วยกันก็คือ sum n เท่ากับ2ถึง infinity x กำลัง2ใส่เข้าไปจัดการได้กับตัวนี้ใช่ไหม กลายเป็น n n ลบ1 a n เหลือแค่ x กำลัง n เฉยๆนะคะ ส่วนก้อนที่2ที่ได้ก็คือ1ที่คูณเข้าไปก็ได้เป็น sum ตัวเดิม แล้วก็ตรวจเช็คนะคะ ส่วน 4x ตัวนี้ก็ต้องใส่เข้าไปใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นติดลบ summation n ก็กลายเป็น4เนาะ 4 n a n x ตัวนี้ไปจัดการกับ x กำลัง n ลบ1ก็เลยเหลือ x กำลัง n เฉยๆ แล้วก็ก้อนสุดท้ายก็เป็น sum เอา6ใส่เข้าไป ได้ก้อนนี้นะคะ คราวนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้ได้เป็น x กำลัง n ขยะหายไปแล้ว นี่ไง x กำลัง n แล้ว x กำลัง n แล้ว เหลือก้อนนี้ก้อนเดียวนะคะ ที่ยังไม่ได้เป็น x กำลัง n ก้อนอื่นเป็นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการกับก้อนนี้ค่ะ ให้เป็น x กำลัง n โดยการใช้ index shift ถูกไหมคะ ก้อนแรกเป็น x กำลัง n เรียบร้อย เพราะฉะนั้น เราก็เขียนมาก่อน ก้อนนี้ index shift แปลว่าข้างในต้องเพิ่ม 2 หน่วยนะคะ ข้างในต้องเพิ่ม 2 หน่วย กลายเป็น n บวก2 n บวก1 an บวก2 x กำลัง n จุดสตาร์ทต้องลดลงไป 2 หน่วย เห็นไหมคะ เปลี่ยนตรงนี้นะคะ จุดสตาร์ทเปลี่ยนแล้ว เรียบร้อยนะคะ ก้อนหลังเป็น x กำลัง n แล้วก็ใส่ไป 4n an x กำลัง n ก้อนนี้ก็เป็น 6an x กำลัง n เขียนเยอะนิดนึงนะคะ ห้ามพลาดทุก step เลย คราวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ x กำลัง n x กำลัง n x กำลัง n แต่ปรากฏว่าจุดสตาร์ท n เป็น 2 n เป็น 0 n เป็น 1 n เป็น 0 อยู่เลย เห็นไหมคะ มันยังเอามารวมกันไม่ได้ ต้องจัดการจุดสตาร์ทให้เป็นจุดเดียวกันเสียก่อน เราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำการเปลี่ยนจุดสตาร์ทจาก n เป็น 0 นะคะ 1 ให้ไปเป็น n เท่ากับ 2 หรือจะทำจาก n เท่ากับ 2 1 กลับมาเป็น n เท่ากับ 0 ซึ่งถ้าเราสังเกตเนาะตรงเนี้ยนะคะ มันเป็น n เท่ากับ 0 อยู่ 2 ก้อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะพยายามทำให้ n เท่ากับ 1 ไปเป็น n เท่ากับ 0 n เท่ากับ 2 ให้ไปเป็น n เท่ากับ 0 ก่อนนะคะ โดยการ fix ตัวนี้ไว้นะเราก็มาพิจารณาเลย